เห็นไหม เก็บสักสองลูกจ้ะ นี่ ข้างทางน่ะ นู่นน่ะ ต่ำๆก็มีให้เก็บอยู่จ้ะ น่ะ เห็นไหม ก็มีให้เก็บอยู่ แต่ข้างบนนี่แหละ ข้างบนนี่เยอะ นู่น อ่ะ เก็บได้มาสองลูกก็เอาแค่นี้แหละจ้ะ นี่อีกลูกนึงเห็นไหมเนี่ย ต่ำๆนี่ นี่ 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 ต่ำๆเลย เห็นไหม เก็บได้เลยอะจ้ะ นี่อย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าๆที่อังกฤษจ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกคน อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จอยจะพาทุกคนไปดูผลไม้ข้างทางจ้ะ นะ ว่าเขาออกหรือยัง หรือเขามีให้เก็บไหมปีนี้ ช่วงนี้ก็เงียบๆจ้ะ เพิ่ง 8 โมงเช้า ไปกันจ้าทุกคน ลมก็ค่อนข้างแรงทุกคน อากาศเย็นๆ ยังกับหน้าหนาวเนี่ย นี่จ้ะ ทางที่จอยเดินออกกำลังกายทุกวัน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่จ้ะ มันแต่เช้าเกินไปไงทุกคน สายๆมานู่นแหละ ถึงรถจะเยอะ เพราะว่าคนเขาตื่นเนาะ คนเฒ่าคนแก่ตื่นอย่างเงี้ยจ้ะ คนเฒ่าคนแก่ตื่น รถก็จะเยอะ เพราะว่าเขาออกไปหาดื่มชากาแฟตามคาเฟ่อะจ้ะทุกคน จอยเลยออกมาเดินแต่เช้าออกกำลังกาย ตันจมูกเพื่อนๆเลย หายใจไม่ค่อยโล่งช่วงนี้ เป็นภูมิแพ้ แล้วก็เป็นไซนัสด้วย จมูกตัน คุยด้วย เดินด้วย พูดด้วย หายใจทางปาก เนี่ยจ้ะ บรรยากาศยามเช้าๆ สดชื่น อากาศเย็นๆ สบายสบาย Hiya. I'm fine, thank you. You? เด็กก็ส่งหนังสือพิมพ์เพื่อนๆเอ้ยนะ เด็กที่โรงเรียนปิดเทอมอะจ้ะนะ อายุ 11 ขวบ 10 ขวบอย่างเงี้ยจ้ะนะ แดดเริ่มออกละ เมื่อกี้หยุดคุยกับคนแถวนี้ละจ้ะนะ หยุดคุยกันทักทายกันอย่างเงี้ย จะพาไปดูผลไม้ข้างทาง แอปเปิลข้างทางจ้ะ ปีที่แล้วเพื่อนๆ มันแบบว่าเยอะมาก ปีนี้ขนาดคนเขาปลูกอะแถวแถบบ้านย่าจอยนะ บ้านย่าจอย บ้านพี่สายก็ยังไม่ติดลูกอะจ้ะนะ บางทีเขาดกปีสองปี แล้วเขาก็จะเว้นระยะอะจ้ะทุกคนนะ แต่ไม่ได้ว่าดกทุกปีนะ ผลไม้อะ เขาก็จะมี แบบว่าเว้นพักผ่อนอะเพื่อนๆ เหมือนต้นไม้ต้องการรีแลกซ์ ต้องการพักผ่อนอะ เนี่ยสวนเนี่ยผลไม้เยอะ แต่คุณตาเขาเสียไปละ แล้วเขาก็ขาย แล้วมีคนใหม่เข้ามาอยู่จ้ะ ดูสิผลไม้นู่นนะ เห็นไหมนู่นนะ ผลไม้แอปเปิ้ลแพร์จ้ะ นะ ดกมาก นี่ก็ร้าน Fish and Chip แล้วก็มีคาเฟ่นะ มีคาเฟ่ แล้วก็มี post office นะเพื่อนๆนะ แถวนี้ ในคาเฟ่ตรงนี้คนจะเยอะ จะมีอาหาร มีเครื่องดื่ม แล้วก็ post office ก็ไปรษณีย์นั่นแหละจ้ะ แล้วก็จะมีช็อปคล้ายๆ 7-Eleven นะ Card Counter จ้ะ ร้านขายของนะ แล้วก็ร้านทำผมแถบนี้นะ แถบนี้ก็จะประมาณเนี้ยจ้ะ โอ้ย จอยจามเพื่อนๆ ภูมิแพ้ ถ้าเขาตัดหญ้านะ ถ้ามีคนตัดหญ้า ตัดหญ้าตัดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะจามจะไออย่างเงี้ยจ้ะ จะจามจะไอ คัน คัดจมูก น้ำมูกไหลอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า hay fever นะ แล้วจอยก็เป็นทั้ง hay fever แบบอย่างนี้ แพ้เกสรหญ้า เกสรผัก เกสรดอกไม้ แล้วก็จะเป็น hay fever skin นะจ๊ะ skin คือผิวหนังนั่นแหละ ก็จะคันนะจ๊ะนะ นั่นแหละ ไป พาไปดูผลไม้ ไปเนอะ ก่อนจะไปก็ดูจ้ะ บรรยากาศตลอดข้างทางของเรา เฮ้อ จะจามอีก เสียงเขาตัดหญ้าหึงหึงอยู่นะทุกคน จอยก็เดินของจอยอย่างเงี้ยจ้ะ เดินคนเดียวบางทีเนี่ยต้นแพรตรงนั้นนะเพื่อนๆ ดกดกนะ ตรงที่เขาตัดหญ้าหึงหึงหึงตรงนู้นนะ แต่ว่าเขาตัดกิ่งมันเก็บค่อนข้างจะยากอะจ้ะ ต้นแพรอะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ ไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูกันทีหลัง คัดจมูกมากเลย นู่นบรรยากาศ พอเดินออกมาไกลจากที่เขาตัดหญ้านะทุกคนนะ ก็จะไม่คัดจมูกละทีนี้ เดินขึ้นเนินจ้ะ ฟ้ามืดครึ้มอะวันนี้ทุกคน เหมือนฝนแบบจะตกอะจ้ะ อากาศก็หนาวยังกับหน้าหนาวอะจ้ะ อากาศก็หนาวยังกับหน้าหนาว ปีนี้ฟาร์มนี้เขาไม่ได้ปลูกข้าวบาเล่เพื่อนๆนะ เขาไม่ได้ปลูก เขาไม่ได้ไถด้วยปีนี้ เดี๋ยวจะพาดูแอ๊ปเปิ้ลนะเพื่อนๆนะ มันดันไปดกตรงที่ว่าถนนใหญ่เลยอะเพื่อนๆ ถนนมอเตอร์เวย์ใหญ่เลย ไม่มีใครไปลงไปเก็บหรอกจ้ะ ถ้าแบบติดกับถนนใหญ่ขนาดนั้นนะ จะเก็บไปก็ตรงที่ว่า อย่างเงี้ยแหละ ถนนเล็กๆอย่างเงี้ย เราจะเก็บได้อยู่ เดินขึ้นเนินหอบทุกคน หอบ ปอดกำลังทำงานเนาะ ปอดจอยกำลังทำงาน ได้ยินเสียงรถไหม มอเตอร์เวย์จ้ะ รถก็จะเยอะอย่างนั้นแหละ ต้นเนี้ย ปีนี้ไม่ดก ไม่ดก ติดลูกนับได้เลยหนึ่ง สอง สามลูกเพื่อนๆนะ เห็นดอกออกเยอะๆ ทีเนี้ย พอไอ้เนี่ย พอหิมะร่วง แล้วก็น้ำแข็งลง ดอกร่วงหมดเลย เนี่ย พอน้ำแข็งลง หิมะลง ดอกร่วง ต้นเนี้ยจะพอมีอยู่จ้ะ แต่ลูกเล็ก ไม่ดก แต่ว่าพอมีอยู่ นี่ทุกคน พอมีอยู่นะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้ต้นหนามเกินไป เขาบอกจอยนะ กำลังลูกเล็กๆ พอมีอยู่ต้นนี้ แต่ว่าเปรี้ยว ต้นนี้จะไม่ค่อยอร่อยนี่ นี่ นี่ ทุกคนนี่ เห็นไหมนี่ อ่ะ ลองเก็บให้ดูนี่ นะ นู่น มีนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ดกเหมือนปีที่แล้วจ้ะ ไป ลองไปดูต้นอื่นดิ อันนี้ก็แบล็คเบอร์รี่เยอะ ไม่ค่อยมีใครเขากินหรอกจ้ะแบล็คเบอร์รี่เนี่ย ไป พาไป จะมีต้นหนึ่งอะนะ ดก เราจะพาไปดู มันดกทุกปีไงต้นเนี้ย แต่ว่าฝั่งตรงนู้นเลยสะพานไปเนี่ย ไม่รู้มันดกหรือเปล่า นี่เก็บมาลูกหนึ่ง ยังอ่อนๆอยู่เลย ยังอ่อนๆ อื้อหือ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก แปรงฟันมาด้วย เปรี้ยวใหญ่เลย เปรี้ยวออกขมเลยเนี่ย วางไว้ให้กระรอกกระแตกินเถอะ วางไว้อย่างเงี้ย นี่ก็ต้นแอ๊ปเปิ้ลนะ แต่ไม่อร่อย ไป เดี๋ยวจะพาข้ามไปดูต้นนี้ ต้นเนี้ยแดงดีมากเลยทุกคน ดิ โอ้ย งาม นี่ ปีนี้ดกนะ ต้นนี้นี่ นี่ นี่ นี่ดกจ้ะ อยู่จ้ะทุกคน ดู นี่นี่ ดกอยู่ นี่ แดง เหมือนเขาขายตามห้างอะจ้ะ นี่ เห็นไหม เก็บสักสองลูกจ้ะ นี่ มันถือว่าดกอยู่ปีนี้น่ะ ข้างทางน่ะ นู่นน่ะ นู่น เนี่ยจ้ะ ผลไม้ข้างทาง ลูกนี้ก็งามอยู่นะนี่ นี่ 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 ลูกนี้ ต้นนี้จะพาดู นู่นน่ะ พวกเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวจะซูมนะ นู่นน่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นทุกคน เห็นไหม ลูกใหญ่ๆนู่นจนไปถึงยอดนู่น นู่น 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 มีแต่ลูกใหญ่ๆจ้ะ อันนี้ก็พันธุ์แบบว่าแอปเปิลเปรี้ยวแบบว่าสำหรับกินน่ะ ไม่ใช่ทำอาหารนะจ๊ะทุกคน เนี่ย เห็นไหม ดกคักดกแน่ นู่น ดกคัก เขาตัดกิ่งบ่อยเพื่อนๆ นู่นคุณยายเขาก็เดินเขามองจอยอยู่เมื่อกี้ ทำไม ทำไม จอยปีนขึ้นไปเก็บได้สองลูกนะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะกัดให้ดู อือหือ กรอบ เปรี้ยว กรอบ ทั้งกรอบทั้งเปรี้ยว ต่ำๆก็มีให้เก็บอยู่จ้ะ นะ เห็นไหม ก็มีให้เก็บอยู่ แต่ข้างบนนี่แหละ ข้างบนนี่เยอะ นู่น อ่ะ เก็บได้มาสองลูก ก็เอาแค่นี้แหละจ้ะ นี่อีกลูกนึงเห็นไหมเนี่ย ต่ำๆนี่ นี่ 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 ต่ำๆเลย เห็นไหม เก็บได้เลยอะจ้ะ นี่อย่างเงี้ย นู้นฝั่งนู้นคือว่าที่จอยอยู่นะทุกคน ที่จอยเดินมานี่มอเตอร์เวย์จ้ะ ถนนมอเตอร์เวย์ A64 นี่ไงแอปเปิลที่จอยบอกเพื่อนๆ นี่ ดกดก เห็นไหม มันอยู่ติดกับถนนมอเตอร์เวย์เลยจ้ะนะเนี่ย ดกคักดกแน่ ขนาดซูมกล้องเอานะเนี่ย แบบยังดกเลยอะ นู่นน่ะ แล้วจะมีอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะพาดู นี่ต้นนี้ก็จะอร่อย นี่ นี่ต้นเนี้ย แต่ว่าลูกเขายังเล็กอยู่เลยจ้ะ นี่ต้นเนี้ยอะ ถ้าเขาแก่แล้วนะ จะหวานอร่อยเพื่อนๆเนี่ย ปีที่แล้วนี่ดก ดกมาก ปีนี้ไม่ดกอะ แต่ว่าจะกินแอปเปิลนะ ต้องเก็บช่วงหน้าหนาวจ้ะ มันจะหวานกรอบ ตอนนี้มันกำลังอ่อนอยู่นี่ อันนี้ก็ต้นหนึ่ง แล้วก็จะมีต้นหนึ่งตรงนั้นเขาตัดทิ้งแล้วนะ เขาตัดทิ้ง ต้นตรงนั้นเขาตัดทิ้งแล้ว ถนนมอเตอร์เวย์ ไปดู รถเยอะเยอะทุกคน รถเยอะมาก อันนี้จอยปีนขึ้นมาแล้วจ้ะ ปีนขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ลูกหนึ่ง ดกเนาะ มีต้นเดียวนี่แหละจ้ะ นู่น ที่ดกนะ นู่นนะ เห็นไหม กิ่งเขานู่น นู่น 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 ดกๆ ทั้งนั้น แต่จอยไม่เก็บแล้วจ้ะ มันยังไม่สุก รอให้มันสุกก่อนจ้ะ รอให้มันสุกก่อนค่อยมาเก็บทุกคน ตอนนี้มันยังแบบเปรี้ยวอยู่ ไปจ้ะ กลับบ้านกันดีกว่า จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย